สุริยาเลยแสงพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมฟ้าอำไพ สายันลับแล้วจักได้ขานไขเจิญศรัทธาไทยสิบสาวเจ้าบ้าน ฟังสารธรรมน้อมนำกล่าวอ้างตามแนวทางพระพุทธ สัพพะคำสอนเจ้ามวลมนุษย์ขอเจิญตั้นได้มาฟัง หมุนคลื่นมาแล้วบ่มีตุกขังขอได้เปิดฟังสุขใจทั่วหน้า เอาเป็นอาภรณ์วัฏฐาแผ่นผ้าประดับปัญญาอ่านคิด ด้วยเมตตาธรรมกัลยาณมิตรได้เผยแผ่กว้างยาวไป รายการมาแล้วจักได้ขานไข เจิญศรัทธาไทยฟังกันเน้อเจ้า ฟังกันเน้อเจ้า ขอเจริญปอนคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระอธิการรัตติพงศ์มหาคัมภีรวังโส สำนักวัดบ้านมอญต้นโพแฝดศักดิ์สิทธิ์ตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก ได้นำเอารายการสารธรรมคำสอน มาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เพื่อที่จะได้น้อมนำเอาเนื้อหาสารธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาเทศน์นำมาเล่าให้กับบรรดาศรัทธาญาติโยมได้รับฟัง เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของตนของตัวและนำไปใช้เตือนสติของตัวเก่าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเจิญทุกท่านได้ถ่อมท่าดาฟัง ดุจจะดังภาชนะทองธรรมรองรับเอาพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมพุทธาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ณโอกาสบัดนี้ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการสารธรรมคำสอน มาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมแถมครั้งคราวหนึ่ง อยู่กับอาตมภาพพระธิการรัตติพงศ์มหาคัมภีรวังโส ตุเจ้าวัดบ้านมอญสันกำแพงเจียงใหม่ ได้นำเอารายการสารธรรมคำสอน ในช่วงรายการชีวิตติดธรรม มาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย โดยในวันนี้นั้นก็จะได้นำเอาเนื้อหาสาระธรรม มาอู้จาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน เพื่อให้ได้แนวคิดในการใช้ชีวิตของตนของตัว โดยพี่น้องศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังอาตมาภาพได้เป็นประจำ ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผ่านทาง YouTube Channel ช่องคนเมืองอ่านธรรม Official และก็ผ่านทาง Facebook Live ช่องคนเมืองอ่านธรรม และพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่รับฟังผ่านทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็ดี ก็จะสามารถติดตามรับฟังรายการของอาตมาภาพ ซึ่งจะได้นำเอาเนื้อหาสารธรรมดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น มาอู้จ๋ามาแสดงให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับ ให้ได้มีแนวคิด ในการใช้ชีวิตของ ตนไปในแต่ละวัน ในวันนี้นั้นจะได้นำเอาในเรื่องของอิลินสะ เศรษฐีขี้เหนียวนำมาอู้ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ฟัง ซึ่งเนื้อหาสารธรรมอันนี้นั้น เป็นธรรมที่มาในพระไตรปิฎกในอิลิสะชาดกเอกนิบาตโดยอาตมาภาพจะได้นำมาแสดงปอย่นย่อให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้รับฟังเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาพี่น้องศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จะได้ติดตามรับฟังจะได้รับรู้ในเรื่องของอิลิสะเศรษฐีขี้เหนียว ว่าเป็นคนอย่างใดขอพี่น้องศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจฟังโดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้ ในเรื่องของอิลิสะเศรษฐีขี้เหนียวคนนี้นั้นบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เปิ้นมีเรื่องราวกล่าวไว้ว่าครั้งก่อนโน้นมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าอิลิสะเศรษฐีเนี่ย มีทรัพย์อยู่แปดสิบโกฏด้วยกันอยู่ที่กรุงพาราณสี เศรษฐีคนนี้นั้นเป็นคนง่อย นะเป็นคนขากระจอกเป็นคนตาเข เป็นคนหลังกองตัว และบ่าเต้าแต่นั้นก็เป็นคนที่ตระหนี่ที่เหนียว คือเป็นคนขี้จิในทรัพย์สมบัติมีเงินนักหนาปาป้าน แปดสิบโกฏแต่ว่าเป็นคนขี้จิแม้นว่าตัวนั้นเป็นคนที่บ่ครบองค์กะ ก็เป็นคนขี้เหนียว ส่วนว่าบิดาของเศรษฐีอิลิสะนี้ได้บริจาคทานไว้เป็นอันนัก เมื่อครั้งก่อนนั้น แล้วก็เมื่อจากไปได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์อยู่บนสวรรค์จันดาวดึงส์ ต่อมาก็มาเล็งหันว่าอิลิสะเศรษฐีนี่ผู้เป็นบุตร ได้เผาโรงทาน ที่ป่อแปลงไว้นะเผาไปตึงหมดตึงเสี่ยง เลยเสด็จลงมาจากสวรรค์จำแลงกายให้เหมือนอิลิสะเศรษฐีก็ให้จำแลงกายเหมือนลูกกู้อย่างเลย แล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสี ทูลถวายทรัพย์แปดสิบโกฏให้เป็นของหลวง ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถึงแปดสิบโกฏเนี่ยให้แด่พระราชาเมืองพาราณสี เมื่อพระเจ้าเมืองพาราณสีนั้นบ่ทรงรับ จึงทูลอนุญาตให้ตาน คือเอาไปบริจาคเตตานให้ไปตึงมดตึงเสี่ยงเตอะ หลังจากนั้นแล้วพระอินทร์ตีตะแลงกายเป็นอิลิซาเศรษฐีนั้น ก็ไปที่บ้าน ในเวลานั้นอิลิซาเศรษฐีตัวแต้นี่บ่อยู่ หนีไปแอบดื่มสุราอยู่ที่พุ่มไม้นอกเมืองเพียงคนเดียว เพราะว่ากลัวคนจะมาขอ ขอทรัพย์สมบัติของตัวเก่าเนี่ย เมื่อ พระอินทร์หรือว่าอิลิซาเศรษฐีตัวปลอมเนี่ยไปถึงที่ประตูบ้านแล้ว ก็สั่งให้นายประตูไว้ว่าถ้ามีผู้รูปร่างเหมือนกับเฮาเนี่ย มาอ้างตัวว่าเป็นเศรษฐีจะเข้าไปในบ้านก็ให้ห้ามไว้เนอะห้ามให้เขาเข้าไปเด็ดขาด สั่งนายประตูแบบนั้นเรียบร้อยแล้วอิลิซาเศรษฐีตัวปลอมหรือว่าพระอินทร์เนี่ย ก็ได้เข้าไปในบ้าน เรียกภรรยาเศรษฐีมาบอกว่าเฮาเนี่ยจะฮื้อตานเนอะ ฝ่ายภรรยาเศรษฐีกับบุตรธิดาบ่าวไพร่ก็ปากันเกิดว่าโอ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเศรษฐีอิลิซานี่บ่เคยฮื้อตานมาวันนี้กึดอย่าใดหันว่าไปดื่มสุราเมามาเหียกะเลยอยากจะฮื้อตานภรรยากับลูกเต้าคนใจของอิลิซาเศรษฐีงงไปตามลำดับนั้น ในคราวครั้งนั้นภรรยาเศรษฐีจึงตอบว่าขอต้านเศรษฐีได้ฮื้อตานตามใจของต้านเถอะ เศรษฐีคนปลอมหรือว่าอิลิซะตัวปลอมหรือว่าพระอินทร์เนี่ย ก็เลยกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจงให้คนได้ไปตีกองห้องเปล่าทั่วเมืองเลย ว่าใครต้องการมีทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเป็นต้น ฮือมาขนเอาที่บ้านอิลิซะเศรษฐี วันนี้เลย เมื่อเศรษฐีได้ตีกองห้องเปล่าอย่างนั้นแล้วคนตั้งหลายก็ปากันมาประชุมที่บ้าน เศรษฐีปลอมคนนั้นก็เลยเปิดประตูคลังให้คนได้คนเอาทรัพย์สินเงินทองไปตามใจชอบเลย ในคราวครั้งนั้นมีคนบ้านนอกคนหนึ่ง ได้โคเทียมเกวียน บรรทุก กับแก้วเจ็ดประการอันนี้ได้นักขนาด ได้ตึงโคเทียมเกวียนได้ตึงเกวียนไปตัวแถมบปอในเกวียนนั้นมีแก้วเจ็ดประการเป็นทรัพย์สินเงินทองอันมากมายมหาศาล ได้ไปแล้วออกจากบ้านเศรษฐีไป ในเวลาที่ขับเกวียนไปนั้น ได้ฮื้อพรอิลิซาเศรษฐีว่าขอให้อิลิซาเศรษฐีเนี่ย มีอายุยืนถึงร้อยปี โอ้โหศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นายที่ได้คนนี้ไปก็โอ้โหปั่นปอนให้อย่างดีเลยถ้าจะปั่นปอนยาวนักแก่ ตั้งแต่บ้านอิลิซาเศรษฐีออกไปถึงถึงนอกเมืองขอให้อิลิซาเศรษฐีมีชีวิต ยาวร้อยปี เพราะว่าบัดนี้นั้นเฮาบ่ต้องทำงานหากินแหมแล้ว เพราะว่าเฮาได้ตึงเกวียนตึงโคตึงแก้วเจ็ดประการมาจากบ้านเศรษฐีอิลิซา เมื่อออกไปแล้วพ้นจากเมืองของอิลิซาเศรษฐีแล้ว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอิลิซาเศรษฐีตัวแต้ ที่นั่งกินเหล้าอยู่นอกเมือง ก็ได้ยินเสียงชายคนนี้ตกใจว่าชายคนนี้กล่าวออกมาเป็นชื่อเฮาได้อย่างไร พระราชาเอาทรัพย์ของเฮาออกไปแจกจ่ายเตตานเหียก้าก็ว่าอย่างใด เมื่ออิลิซาเศรษฐีตัวแต้นั้นกึด กึดเช่นนั้นแล้วก็ออกมาจากพุ่มไม้ จำว่าโอ้โคเทียมเกวียนของเฮาอันนี้แม่นของเฮารู้นี่โคก็แม่นเกวียนก็แม่น เลยก็กล่าวขึ้นไปบอกว่าเฮ้ย ขโมย คนนี้มาขโมยโคของเฮาไปได้อย่างไรเกวียนนี่ก็ของเฮานะ ว่าแล้วก็แล่นไปจับเชือกที่คอโคดึงไว้ ชายคนนั้นก็ลงมาจากเกวียนและก็กล่าวว่าเฮ้ยคนชั่วร้ายบดีแล้วนี่ <laughs> เวลานี้ท่านอิลิซามหาเศรษฐีกำลังฮื้อตานแก่เจ้าเมืองตึงหมดตึงเสี่ยงอยู่ เจ้านี่เป็นไผเป็นอะหยังว่าแล้วก็กดคอเศรษฐีนั้นล้มลงต้าวกับปืน แล้วก็ขับเกวียนไปแถมเมื่ออิลิซาเศรษฐีตัวแต่เนียนหูโอ้ก็เลยฟังลุกขึ้นปัดฝุ่นล่นไปตัวหา ชายคนนั้นก็ลงมาจากเกวียนแล้วก็ยูอิลิซาเศรษฐีตัวแต่นั้นลงไป เศรษฐีอิลิซาตัวแต่นี่บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบ่ฮู้จะยังอย่างใดแล้ว ก็เลยฟังกลับไปที่บ้านของตัวเก่า พอไปหันคนตั้งหลายคนเอาทรัพย์สมบัติจากบ้านแล้ว ก็กล่าวขึ้นไปว่าโหอันนี้เกิดอะไรอย่างขึ้นพระราชาให้คนมาปล้นเอาทรัพย์สมบัติเฮากะ ว่าแล้วก็เข้าไปแย่งทรัพย์สมบัติไว้คนตั้งหลายก็พลักให้อิลิซาเศรษฐีตัวแต่โก้นลง เศรษฐีก็ได้รับความทุกขเวทนาจะหนีเข้าบ้านพวกนายประตูก็ว่าโหจะไปไหนแล้วก็ปากันตีกันบวย จับใส่ ข้อมือไปออกจากบ้านเศรษฐีตัวเก่าไป ในคราวครั้งนั้นเศรษฐี อิลิซาเศรษฐีตัวแต่ก็เกิดว่าโอ้นอกจากพระราชาแล้วบ่มีภัยจะเป็นที่เปิ้งของเฮาได้ ในคราวครั้งนั้นอิลิซาเศรษฐีตัวแต่ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระราชาที่เมืองปาราณสี กราบทูลพระองค์ว่าโอ้พระองค์ให้คนไปปล้นบ้านข้าพระองค์กับว่าใด หลังจากนั้นแล้วพระราชาก็ตรัสตอบไปว่าเปล่า ท่านเศรษฐีเนี่ยมาบอกเฮาเองว่าถ้าบ่ฮับก็จะตานหื้อหมดแล้วก็ตีกองฮ้องเปล่าหื้อคนทั่วเมืองมาฮับบ่ใจกะ ในคราวครั้งนั้นเศรษฐีจึงทูลว่าข้าพระองค์บ่ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์เลยพระองค์นั้นบ่ทรงทราบว่าข้าพระองค์นั้นเป็นคนขี้เหนียวกะ ก้าน้ำมันเพียงหยาดเดียวข้าพระองค์ก็บ่เคยฮื้อไผเลยเฮา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอิลิสะตัวแต่นี่เป็นคนขี้จิแต่บ่า ก็เลยถามว่าโอ้ผู้ใดเนี่ยเอาทรัพย์ของข้าพระองค์ไปฮื้อตานกันแน่ ขอจงฮื้อ ไปโปรดหาคนคนนั้นมาหาที่ท้องพระโรงนี่บัดเดียวเดียวนี้เตอะ ในคราวครั้งนั้นพระเจ้ากรุงปาราณสี จึงตรัสสั่งให้นำเศรษฐีปลอมน่ะมาที่เป็นพระอินทร์นะ แต่เมื่อเศรษฐีปลอมมาพร้อมหน้ากับเศรษฐีแต่แล้วก็บ่มีไผฮู้ว่าคนไหนเป็นเศรษฐีแต่คนไหนเป็นเศรษฐีปลอม ก็เลยให้ภรรยาของอิลิซาเศรษฐีเนี่ยเข้าไปชี้ตัว แต่เขาก็ไปจี้เอาอิลิซาเศรษฐีตัวปลอมหมดเลยคือไปจี้ที่พระอินทร์หมดเลย บุตรธิดาบ่าวไพร่กรรมกรคนตั้งหลายที่เคยอยู่ตัวอิลิซาก็เกิดว่าอิลิซาเศรษฐีตัวแต่ ตัวแต่นะบ่ใจ จี้ตัวปลอมคือพระอินทร์หมดเลย อิลิซาเศรษฐีก็เลยคิดว่าเอ๊ะบนหัวเฮานี่มีต่อมศีรษะอยู่ มีต่อมบนหัว มีคนหูเพียงคนเดียวก็คือช่างตัดผม ในคราวครั้งนั้นก็เลยกราบทูลขอรับสั่งให้นำช่างตัดผมคนนั้นมาเข้าเฝ้า พระเจ้ากรุงปาราณสีก็ทำตาม เมื่อช่างตัดผมเข้ามาเฝ้าแล้วพระเจ้ากรุงปาราณสีจึงตรัสถามว่าคนไหนเป็นอิลิซาเศรษฐีตัวแท้กันแน่ ช่างตัดผมเลยกราบทูลว่าถ้าข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ดูศีรษะแล้วก็จะฮู้ได้ ในขณะนั้นพระอินทร์ก็เลยเนรมิตต่อมศีรษะให้เกิดในหัวเหมือนเดียวกันเลย เวลาช่างตัดผมมาตรวจดูแล้วก็หันว่ามีต่อมศีรษะอยู่ในศีรษะทั้งสองคน ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นอิลิสะเศรษฐีตัวแท้กันแน่ จึงทูลว่าทั้งสองนั่นก็เป็นค่อมเหมือนกันเป็นกระจอกเหมือนกันเป็นคนตาเขก็เป็นเหมือนกันมีต่อมศีรษะก็มีเหมือนกัน ข้าพระองค์ไม่ทราบเลย <laughs> คนไหนเป็นอิลิสะเศรษฐีตัวแท้ เลยบ่จ้างเนี่ยใด ในคราวครั้งนั้นเมื่ออิลิสะเศรษฐีได้ฟัง ก็เกิดความเสียอกเสียใจจนดำรงสติไว้บ่ได้ก็ล้มลงเต้าลงหน้าพระที่นั่ง ในขณะในขณะครั้งนั้นอิลิซาเศรษฐีตัวปลอมเนี่ย ก็เลยเหาะขึ้นไป ที่เป็นพระอินทร์เนี่ยก็เลยเหาะขึ้นไปยืนบนอากาศแล้วก็ประกาศว่าข้าพเจ้าเนี่ยบ่ใช่อิลิซาเศรษฐี ข้าพเจ้าเป็นพระอินทร์ต่างหาก ส่วนอำมาตย์ตั้งหลายก็ปากันช่วยแก้ไขอิลิซาเศรษฐีให้มีสติฟื้นขึ้นมา แล้วอิลิซาเศรษฐีเนี่ยก็เลยกราบไหว้ซึ่งพระอินทร์พระอินทร์เลยชี้แจงให้ทราบว่าเป็นป้อของอิลิซาเนี่ย ป้อเนี่ยได้เป็นผู้บริจาคตาน ได้เป็นคนตาลและมีกลิ่นมีตาลตาลหมด ก็เลยได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ เลยแนะนำสั่งสอนให้อิลลีสะเศรษฐีนี้ตัดความตระหนี่ถี่เหนียวยินดีในการให้ตานครั้นเมื่อกลับขึ้นสวรรค์แล้วมาชาติสุดท้ายญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย หลังจากที่ได้สั่งสอนลูกตัวเก่าไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาสรุปชาติสุดท้ายว่าอิลลีสะเศรษฐีนี่ได้มาเกิดเป็นมัชมัชริยเศรษฐี ในสมัยพระพุทธเจ้า ที่พระมหาโมคคัลลานะทรมานนะมัจฉริยเศรษฐีเนี่ยส่วนพระอินทร์คนนั้นได้มาเกิดเป็นพระมหาโมคคัลลานะเถร พระเจ้าปาราณสีคนนั้นได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ส่วนว่าช่างตัดผมนั้นได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ในเรื่องอิลลีสะเศรษฐีขี้เหนียวนี่ตามที่อาตมาภาพบอกไว้ เรื่องนี้นั้นชี้ให้เฮาท่านทั้งหลายได้หันว่าเพียงการฮื้อตานรักษาศีลเท่านั้นก็ได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์อยู่บนฟ้าบ่ต้อง มีพร้อมด้วยวัตบทเจ็ดประการแต่ว่าถ้าคนเฮาบ่มีวัตบทเจ็ดประการแล้วย่อม ทำมันยังบ่ได้สำเร็จเหมือนกัน ต้องถึงพร้อมด้วยการตึงหมดตึงเสี่ยงถึงจะดีวัตบทเจ็ดประการมีหนึ่งคือเลี้ยงมารดาบิดาประการที่สองคือมีปกติพฤติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล ประการที่สามคือกล่าวถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน ว่า ประการที่สี่คือละวาจาที่ส่อเสียด ประการต่อมานั้นก็คือมีวาจาสัตย์ประการต่อมาคือ อ่าต้องเป็นคนที่ ถึงพร้อมอ่ามีข่มความโกรธได้และก็ประประการสุดท้ายคือประกอบ ในอันที่จะกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวของตนได้อันนี้คือวัตบทเจ็ดประการเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพนำเอาในเรื่องอิลลีสะเศรษฐีขี้เหนียวมาอู้ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังปอเป็นแนวคิดให้ญาติโยมได้นำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตเป็นประจำวันของตนเป็นลำดับไป ญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังเนื้อหาสาระธรรมในเรื่องของอิลลีสะเศรษฐีขี้เหนียวไปแล้วเป็นอย่างไรพ่องวันนี้รับฟังจากหลายตี้หลายตางกันก่อจากที่ไหนต่างใดเดี๋ยวก็โทรศัพท์มาอู้มาจา กับอาตมาภาพในช่วงท้ายรายการได้ ในตอนนี้นั้นก่อนที่จะโทรมาอู้มาจากันก็อาตมาภาพจะขออนุญาตใช้เสียงนี้ประกาศประชาสัมพันธ์บอกเอิ้นเชิญชวนมวลศรัทธาญาติโยมได้ร่วมสร้างบุญสร้างบารมี นะได้ถวายตานที่ดินถวายตานให้กับวัดบ้านมอญสันกำแพงเชียงใหม่เฮาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญในการซื้อที่ดิน ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันสร้างร่วมกันตานโดยพร้อมเพรียงกันญาติโยมก็จะได้อานิสงส์กันไปเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เลยขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์บอกเอิ้นเจิญจวนมวลศรัทธาได้ร่วมกันซื้อที่ดินถวายกับวัดบ้านมอญสันกำแพงเชียงใหม่ตารางวาละห้าร้อยบาทศอกละสามร้อยบาทคืบละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าอยากจะร่วมทำบุญตามจิตเจตนาศรัทธาญาติโยมก็สามารถร่วมทำบุญกับอาตมาภาพได้ซึ่งก็มีญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังผ่านทางสถานีวิทยุก็ดีรับฟังจากหลายๆช่องทางได้ร่วมทำบุญกับอาตมาภาพมาอาตมาภาพก็ขอใจเสียงนี้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนตั้งหลายตวยก็มีแม่สีบุตรเงาเดชบ้านหนองมาจับสันทรายร่วมทำบุญหนึ่งตารางวาขออนุโมทนาบุญเตเนอร์ขออนุโมทนาบุญกับแม่คำปันเงาตวนหนึ่งตารางวาอนุโมทนาบุญกับแม่นิพาสาวศักดิ์นางสาวณัฐการสาวศักดิ์บ้านหนองหวาย ร่วมทำบุญสองตารางวาด้วยกันขออนุโมทนาแม่ครูเหรียญทองจันทีบ้านต้อจังเผือกเขานี้ร่วมทำบุญหนึ่งตารางวาปอรุณแม่สุวรสใจโตบ้านป่าสักหลวงร่วมทำบุญหนึ่งตารางวาแม่สุกระอิสรภาพในนิคมปินตะเปียบ้านจินดาวิลาปะแกยงสลปีร่วมทำบุญหนึ่งตารางวาและขออนุโมทนากับแม่จันคำจานางสาวจรินคำจาบ้านตำหนักร่วมทำบุญสี่ตารางวาขออนุโมทนาบุญโตยและสำหรับบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญกับอาตมาภาพสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่วัดบ้านมอญสันกำแพงเชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก เอาละวันนี้ญาติโยมสาธุชนติดตามรับฟังอาตมาภาพจากช่องทางต่างใดพ่องบ่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่และคลื่นต่างๆรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ผ่านทาง YouTube Channel ช่องคนเมืองอ่านธรรม Official ก็ดีช่อง ช่อง ทาง Facebook Live ช่องคนเมืองอ่านธรรมก็สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้ก็ดีรวมไปถึงพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่อยากจะรับฟังย้อนหลัง รับฟังย้อนหลังคืออยากจะกลับมาฟังแถมรอบหนึ่งก็เข้าไปที่ YouTube ก็ได้เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าคนเมืองอ่านธรรมหรือว่าเข้าไปพิมพ์ไว้ว่าตุ้เจ้าวัดบ้านมอญสันกำแพงก็ได้ก็จะได้ยินได้ฟังมีหลายอันหลายอย่างซึ่งอาตมาภาพก็นำเอามาลงมาอู้มาจ๋ามาเทศนาต่างๆนำมาลงให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังด้วยกันเพื่อเป็นการ อ่าเตือนสตินะบอกว่าจะเป็นหลักธรรมคำสอนต่างๆบอกว่าจะเป็นข้าวธรรมที่อาตมาภาพเคยได้จัดรายการไปแล้วก็ดีก็นำมาอู้มาจ๋านำมาลงให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังอยู่เป็นกู้เป็นกิมเป็นกำลังอกกำลังใจคือพี่น้องศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจุผู้จุคนเนาะวันนี้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตหาฟังอาตมาภาพจากที่ไหนตั้งใดพ่องโทรศัพท์มาอู้มาจ๋าเป็นกำลังอกกำลังใจกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก วันนี้รับฟังอิลิซาเศรษฐีขี้เหนียวเป็นอย่างใด ไผมีลูกมีหลานสอนเขาให้กินให้ตานพงเด้อญาติโยมทั้งหลายอันจะได้เป็นอย่างอิลิซาเศรษฐีขี้เหนียวนี่เป็นคนมีทรัพย์สมบัตินักอันนี้อู้ถึงคนมีทรัพย์สมบัตินักเนอะบัดเดี๋ยวนี้จะถามว่าไผมีทรัพย์สมบัตินักนี่ ก็หาได้ยากแต่ถามว่ามีก็มี คนกินคนตานนี่มีก็มีก็จะตึกคนกินคนตานรุ่นพ่อรุ่นแม่ถ้าหากว่าจะสืบจะยาวไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็จะหาได้ยากพ่องในสมัยปัจจุบันนี้โดยเฉพาะสมัยที่เศรษฐกิจเฮามันบ่เฟื่องฟูคนตั้งหลายนี่ก็อยู่กันยากเพราะว่าค้าขายบ่ได้อาตมาภาพก็เป็นกำลังใจให้ผ่านทางสถานีวิทยุก็ดีผ่านทางเสียงประชาสัมพันธ์ต่างๆก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้สำหรับพ่อค้าแม่ขายคนหนุ่มคนสาวที่ได้ติดตามรับฟังกันนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ในการที่จะได้ดำรงชีวิตต่อไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเมื่อเฮาอิ่มแล้วพ่อแม่อิ่มแล้วก้อยกินก้อยตานก็ได้สำหรับการทำบุญ ถวายตานที่ดินของวัดบ้านมอญอยากจะร่วมซื้อที่ดินทำบุญให้กับวัดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้อานิสงส์นักเน้อ ไผอยากจะร่วมทำบุญตามจิตเจตนาศรัทธามีน้อยทำน้อยมีนักทำนักทำบุญไปเตอะมันตึงบ่เสียหลายจักได้สุขสบายเกิดบุญไปหน้าบาปมาเมื่อลูนบุญมาเมื่อลากำเหยปามาเมื่อซอยจัดพริกขี้หนูบวกกับพริกน้อยมันหากฮ้อนทีลุนโบราณว่าไว้ตกก่อนเป็นขุนพ่องตกที่ลุนกลายเป็นขี้ข้ากระทำการสังที่บ่ได้หน้าอย่าฟังตุมลาขว้างละคือแปลงใจนิ่มคันตีมานะก้อยอดสร้างทำไป ถึงไผบ่ฮู้เฮาฮู้แก่ใจผลตีออกไปเหมือนคำหล่อเบาเหมือนคำหล่อเบาน้อ เหลือเวลาแถมประมาณห้านาทีสุดท้ายอู้จากกันไป กับตุเจ้าวัดบ้านมอญสันกำแพงเชียงใหม่วันนี้นำเอาเรื่องอิลลีสะเศรษฐีขี้เหนียวมาอู้มาจากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องราวที่นำมาอู้ในช่วงนี้นั้นก็จะเป็นช่วงชีวิตติดธรรมก็จะได้นำเอาในเรื่องของพระเจ้าห้าร้อยชาติคือพระชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพก็ได้นำมาอู้มาจาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังกันไปเพื่อเป็นคติธรรมคำสอนและก็สามารถติดตามรับฟังอาตมาภาพได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร นาพันเอาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือพี่น้องศรัทธาญาติโยมติดตามรับฟังผ่านทาง ช่องทางคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็จะสามารถติดตามรับฟังได้ในเวลานี้ส่วนพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่รับฟังผ่านทางโลกออนไลน์ทาง YouTube ก็ดี Facebook ก็ดีก็สามารถติดตามรับฟังได้ตลอดอาตมาภาพก็จะได้นำเอาเนื้อหาสาระธรรมต่างๆมาอู้มาจ๋ามาแสดงให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับตรับฟังให้อยู่เป็นกู้เป็นกิมเป็นขวัญกำลังใจนำเอาเนื้อหาสาระธรรมต่างๆมาเป็นน้ำชโลมจิตชโลมใจให้เราได้มีกำลังอกกำลังใจในการต่อสู้และเป็นข้อคิดสะกิดใจเตือนอกเตือนใจให้กับเราท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติโดยพร้อมเพรียงกันวันนี้ รับฟังจากหลายตี้หลายตางจากที่ไหนตั้งใดพ่องก็บ่ฮู้เนาะญาติโยมสาธุชนโทรมาเป็นกำลังอกกำลังใจโทรมาสอบถามข้อมูลในการจะร่วมกินตาล ในการซื้อที่ดินให้กับวัดบ้านมอญก็ได้อยากจะร่วมสอบถามปัญหาธรรมะอันใดก็สามารถโทรศัพท์มาได้เนอะศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง หก หก เหลือเวลาแถมประมาณสามนาทีสุดท้ายอู้จากันกับตุเจ้าวัดบ้านมอญสันกำแพงเชียงใหม่เนาะในวันต่อไปนั้นจะมีเรื่องราวอันใดให้ญาติโยมติดตามรับฟังกันได้เนอะก็ถ่อมท่าดาฟังติดตามกันไปทุกวันจันทร์อังคารนี่ของคลื่น อ่า เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์รวมไปถึงคลื่นต่างๆที่นำเอารายการไปอู้ไปจ่าไปออกเปล่าประกาศนำเอาสารธรรมตั้งหลายไปอู้ไปจ่าก็สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้ฝากไว้ถ้าหากว่าบ่อยากจะพลาดในการติดตามรับชมรับฟัง ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ตัง YouTube Channel ช่องคนเมืองอ่านธรรม Official เข้าไปกดติดตามปุ๊บเวลาอาตมาภาพไลฟ์สดก็ดีสตรีมมิ่งสดนี่ศรัทธาญาติโยมก็จะเข้ามาฟังโดยพร้อมเพรียงกันก็จะได้รับฟังอู้จากันไป ในทางช่องทางออนไลน์ซึ่งสามารถรับฟังได้แล้วทั่วโลกตอนนี้เราบ่ได้ปิดกันสามารถรับฟังได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศอยู่ทั่วประเทศก็ฟังกันได้รายการของอาตมาภาพนี้ก็จะต้องพัฒนาไปให้มันได้ตามยุคตามสมัยคนฟังเฮาก็จะได้มีหลายผู้หลายคนจะได้ ฟังกันแล้วได้เกิดประโยชน์ได้หลายอย่างวันนี้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย หลังจากที่ติดตามรับฟังกันแล้วก็ให้ได้ติดตามรับฟังกันไปเรื่อยๆเนอะเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันและกันวันนี้อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังเอาไว้เฮามีเวลาเวลาก็มาอู้จากันใหม่วันนี้เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวเฮาก็นำเอารายการมาอู้มาจาพบปะกันใหม่ขอฝากกันไว้ตัวกับรายการสาระธรรมคำสอนกับตุเจ้าวัดบ้านมอญสันกำแพงเชียงใหม่เน้อ มหาสุภะใจยะดิถีขอปั่นปอนดีเหมือนกันทั่วหน้า อายุวันโนเจ้าเกี่ยงกับอาจุงได้ตีคาเพลิดแพล้ว สุขะพละบอกากาดแก้วปะแต่สิ่งอันดีงาม สาระคำสอนได้ฟังติดตามสุขจื่นใจบานเหมือนกันทั่วหน้าเหมือนกันทั่วหน้า วันนี้อาตมาภาพจะได้ขอนำเอารายการสารธรรมคำสอนจากลาบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายไปก่อนเน้อ แล้วเฮาก็มาพบปะกันใหม่ในวันต่อไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังจุผู้จุคนจุตนจุองค์เน้อจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง